ตวยหาร้านอาหารเวียดนามต้นตำรับแต๊ๆในเจียงใหม่ แบบตี้ feel ดีอาหารเด็ดถ่ายรูปก็งามฟังตังนี้เลย กินดีอยู่เหนือปามาร้านที่บ่ธรรมดาเพราะนี่คือหนึ่งในร้านเวียดนามที่ควรไปโดนให้ได้สักเตื้อในชีวิตที่นี่ก็คือ NGON เวียดนาม Restaurant อยู่ในกาดฝรั่งแม่ริมเนอร์มีตี้จอดหลายร้อยกันเลยนะบ่ต้องวนหาให้วุ่นวายเลยเจ้า เข้ามาปุ๊บบรรยากาศอบอุ่นขนาดเหมือนอยู่บ้านเพื่อนที่เวียดนาม เขาใส่ใจกู้ detail เลยเจ้า ตั้งแต่กลิ่นหอมในร้านจนถึงแสงไฟที่ละมุนสุดๆแถมการตกแต่งร้านคือปังเวอร์จานแรกที่อยากให้ลองก็คือแหนมเนืองไซส์ M
มากันแบบจัดเต็มจานแบบจุกๆ ราคาเริ่มต้นแค่ สามเก้าห้า ตะอันเนอร์
กินแล้วฟินจนอยากสั่งแหมเลยเจ้า ต่อด้วยเฝอเนื้อออสเตรเลียในราคา สามเก้าห้า น้ำซุปคือกลมกล่อมละมุนลิ้น เนื้อเปื่อยนุ่มละลายในปาก ใครสายซุปต้องลองเนอะหรือใครอยากจะกินเบาๆ ลองพิซซ่าเวียดนามเลยเจ้า ราคา สองหนึ่งศูนย์ กรอบนอกนุ่มในเคี้ยวเพลินลำสุดๆเลยเจ้า ข้าวเกรียบปากหม้อเปิ้ลกับปังเนอะราคาแค่ หนึ่งเก้าห้า ไส้แน่นไม่แห้งเกินไปกินกับน้ำจิ้มคือดีงามขนาด หรือถ้าไผ่เป็นสายแซ่บต้องลองยำหัวปีไก่ ราคา หนึ่งเก้าศูนย์ เปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสแบบเวียดนามแต๊ๆ
แถมยังมีแซนด์วิชเวียดนามหรือบันหมี่ตัวหนา
มีให้เลือกหลายหน้าขนาดเลยเจ้า เริ่มต้นแค่ เก้าสิบห้าตะอันเนอร์กินของคาวเสร็จแล้วฟั่งลุกไปไหนเตือเพราะว่ามีคาเฟ่ในร้านตัวหนา บาริสต้าที่นี่คือมือโปรขนาดเลยเจ้า ต้องลองเลยกับบะเป้ามัทฉะโฟมที่หอมละมุนมาเหมือนไผหรือลาเต้ที่มีหงสุดสง่า
หรือจะลองชาไทยที่รสชาติเกินคาดต้องลองแต๊ๆ
ใครมากาดฝรั่งแม่ริมเจียงใหม่ห้ามลืมแวะร้าน NGON เวียดนาม Restaurant เปิดกู้วันตั้งแต่หกโมงเกิ่งยันสามทุ่มเกิ่งเลยเจ้า ไปร้านนี้ขอเตือนอย่างเดียวเลยเนอะคือไปแล้วปิ๊กไปกินแหมรอบแน่นอน
จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า